ทุกวันนี้อุปกรณ์ EDC อุปกรณ์ที่เราพกพาติดตัวประจำวันเนี่ยมันเยอะมาก ทั้ง EDC ทั้ง gadget ทั้งอะไรต่ออะไรที่เราใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้เยอะเหมือนกัน ทั้งมีดไฟฉาย รวมทั้งอุปกรณ์ในการถ่ายคลิป ในการถ่ายรายการถ่ายทำคลิปต่างๆ จุกกระจิกเล็กๆ เยอะแยะเลยเนี่ย พวก wireless mic หรือพวกแบตเตอรี่ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำอุปกรณ์จัดเก็บ ให้เป็นระบบระเบียบในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเขาเรียกว่า EDC pouch หรือ tech pouch หรือ Organize Pocket เรียกกันได้หลากหลายชื่อแล้วแต่จะเรียกคนที่เขาอยู่ในสาย gadget ไอ ที หน่อยเขาชอบหูฟัง wireless ชอบอะไรเขาก็อาจจะเรียกว่า tech pouch ครับ ของพวกเราก็จะเรียก EDC Pocket Organizer เรียกแบบกลางๆ คือ Pocket Organizer เพราะว่ามันใช้ได้หลายอย่าง ยี่ห้อที่ผมจะพูดถึงวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Viperade ทั้งสองตัวเลย สั่งมาเนี่ยสองรุ่นคือรุ่นนี้ VE สิบแปด แล้วก็รุ่นนี้ VE สิบ จะเป็นสไตล์ Pocket Organizer ทั้งคู่ แต่ว่าฟังก์ชันในการใช้งานจะต่างกันอยู่ เมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของ viperade dot com ก็จะเห็น category ของสินค้าประเภทต่างๆ หลายประเภทเลย multi-tool ด้วยนะตอนนี้ multi-tool ก็น่าใช้หลายตัวเหมือนกัน accessory ยิบย่อยอย่างพวก lanyard พวกสายคล้องคอหรือกระเป๋าเล็กๆ Pocket Organize Pouch อะไรต่างๆ กระเป๋าเนี่ยมีเยอะเลย เป็นแนวแนว แทคติคอล EDC แล้วก็ตัว Leather นี่ก็น่าสนใจนะฮะ ราคาก็ตามที่เห็นในนี้เลย ถ้าเราเข้าจาก location ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะแสดงค่าเงินเป็นประเทศไทยให้เลย และราคานี่รวมส่งเรียบร้อย เข้าไปแล้วถ้าต้องการจะซื้อของก็ register เข้าไปนิดนึง ลงทะเบียน ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เขาไม่ได้ต้องการข้อมูลอะไรที่มากมาย ซื้อผ่านบัตรเครดิตก็ต้องใส่หมายเลขบัตรเครดิตวันหมดอายุอะไรต่ออะไร เลข ซี ซี วี อะไรพวกนี้นะครับ ตามปกติของการทำธุรกรรม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าเวลารูดจริง เขาก็ไม่ได้ตัดเงินเราง่ายๆแบบนั้นนะนะ ก็ต้องมี one time password จากของบัตรเครดิตมาอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็คงจะเข้าใจกันดีสำหรับท่านที่เคยใช้บัตรเครดิตอยู่แล้วนะครับ ตัวที่ผมสั่งมา VE สิบแปด ซึ่งเป็นเวอร์ชันคลาสสิกเวอร์ชันค่อนข้างจะนานแล้วนะตัวนี้ แล้วก็มีหลายสีนะ อีกตัวหนึ่งที่ผมเอามาก็คือตัวนี้ VE สิบ EDC Tool Pouch Small EDC ตัวนี้นะครับ เป็น Organizer Pouch เจ็ด ช่องให้ใช้งาน มีหลายสีนะ สีดำ สีส้มก็มี ที่ผมเอามาจะเป็นตัวเมื่อกี้เนี่ยจะเป็น Camo Black Camo ตัวนี้ ภายในเขาจะเป็นแบบนี้ฮะ ทีนี้เรามาดูตัวจริงของ VE สิบ กับ VE สิบแปด กัน จากที่ผมตักจาก จากของที่อยู่ในมือผมตอนนี้เลยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเป็นวัสดุอย่างดีเลยนะ เป็นผ้าไนลอน ห้าร้อย ดี นะ โพลีเอสเตอร์ fabric แล้วก็ซิปเนี่ยเป็น วาย เค เค ทุกตัว พวกเวลโครพวกอะไรก็ใช้อย่างเกรดดีๆหน่อย บางท่านบอกว่าไอ้อย่างอย่างพวกเนี้ย ตามแอปขายกันทั่วๆไป แปดสิบห้า บาทก็มี ร้อยกว่าบาทก็มี มีฮะ มีจริงๆ เดี๋ยวผมก็เคยสั่งมาแล้ว วัสดุมันจะไม่เหมือนกันนะ มันต่างกันเยอะจริงๆ แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบใช้พวกนี้มานานแล้ว ใช้มาเป็นเป็นสิบปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มียี่ห้อดีๆ ยี่ห้อดังๆ พวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูในด้านวัสดุเขาก่อน ซิปทุกตัวเป็นซิป วาย เค เค หมดเลยนะ จะลื่นจะ smooth ง่าย ถ้าเกิดเราต้องการใช้เป็นสายแบบคล้องหรือว่าล็อก D-ring ล็อกตัวล็อกติดกับกระเป๋าเป้กันหล่นอะไรอีกทีก็ล็อกตรงนี้ได้เลย หรือจะซื้อสายมาห้อยก็ได้ แต่ว่าสายห้อยเขาไม่ได้มีมาให้ในชุด แล้วก็มีเวลโคร มีช่อง pocket ที่ใช้แบ่งเสียบอุปกรณ์ต่างๆได้ มีดพับไซส์ใหญ่ๆขนาดประมาณนี้ ก็ใส่ได้ พอดีเลย หรือจะใส่ไฟฉาย ประมาณ Olight Warrior Mini สาม เลยนะ เอาลองดู พอดีเป๊ะเหมือนกัน ไซส์นี้ฮะ ไซส์นี้เป็นไฟฉาย หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ประมาณนี้ แล้วก็มีเวลโครสำหรับติด pad ติดอะไรที่ท่านอาจจะมีมานะ อันนี้เขาแถมมาให้ผมด้วย แต่ว่าทั่วไปเขาแถมเปล่าไม่รู้นะ แต่ pad มันมีขายเยอะ สวยๆ เป็นกรุ๊ปเลือดเป็นอะไรก็ได้แล้ว แต่เป็นรูปอะไรผมยังไม่รู้เลย อ่ะแปะไว้ก่อนก็ได้ฮะ สวยๆ ขี้เกียจแกะ บอกก่อนว่าอันนี้ไม่มีมาให้นะ ด้านหน้าเนี่ยผมก็จะใส่ Olight Arkfeld Pro นะ ตัว Pro ด้วยตัวใหญ่สุด แล้วก็จะมี ตรงนี้มีดพับของ Olitans หรือว่าถ้าไม่ใส่ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ Olitans เหมือนกัน ผมชอบใช้ มีดเล็กๆ หยิบมาใช้ทีไม่ดูแบบอะไรขนาดนี้จะต้องพกมีดอะไรมามากมาย ก็ใช้แค่นี้ แต่ถ้าจะใส่ใหญ่ๆกว่านี้ก็ได้ประมาณนี้ฮะ O-Knife Metal ทู ใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไร ใส่เข้าไป ถ้าเผื่อเรามีสาย lanyard ผูกอยู่ เราเวลาจะดึงเราก็ดึงที่เชือกมันก็จะออกง่ายหน่อย ตอนนี้มันยังใหม่อยู่มันก็จะแน่นๆนิดนึงแหละ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่ง ช่องใหญ่เราไว้ใส่พวกเอกสารใส่สตังค์หรือว่าพาสปอร์ตได้ นะ ถ้าเผื่อเราเดินทางต่างประเทศอะไรก็ พอดีเลยสำหรับพาสปอร์ต หรือไม่งั้นก็ใส่อย่างอื่นก็แล้วแต่เรานะครับ เป็นเอกสารเป็นแผนที่อะไรก็ตาม ด้านหน้านี้จะเป็นสาย MOLLE อยู่สองเส้น ใส่อะไรก็ได้ตัวหนีบๆแต่ผมใส่ Gober Red เอาไว้เป็นไฟฉุกเฉิน หรือว่าจะไปคล้องกับกระเป๋ากับเป้ตัวอื่นก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกเลย ตามสไตล์ของแต่ละท่านนะ บางท่านชอบไฟฉายเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ ส่วนตรงช่องนี้ข้างในจะเห็นว่าเป็นยางเคลือบกันน้ำอย่างดีเลย แล้วด้านนี้จะเห็นว่าเนื้อผ้าเขาเนี่ยเป็นผ้า ripstop เป็นตารางตารางตาข่ายอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าผ้า ripstop ถ้าเผื่อมันขาดหรือมันโดนอะไรมันจะไม่ลามไปมันอยู่อยู่ในสเกลในตารางของมันเนี่ยนะ ด้านนี้ก็จะมีอีกช่องหนึ่ง ช่องนี้พอดีเลยใส่พวกบัตร เดี๋ยวผมลองดูอ่าเนี่ยบัตรบัตรไซส์บัตรเครดิตเนี่ยนะ ก็จะใส่ได้พอดี บัตรท่านต้องใช้ เอ็น เอฟ ซี ต้องการไปแตะไปอะไรก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องหยิบออกมาจากกระเป๋าก็ใช้ได้อย่างเงี้ย บางท่านอาจจะมีพวก card tool พวกนี้อุ่นใจไว้อีกใบหนึ่งก็รวมไว้ได้เลย ช่องนี้ไว้ใส่สตังก็จะดีนะ ช่อง main compartment ในช่องใหญ่เนี่ย อันนี้ก็คือ ลักษณะโดยรวมการใช้งานของ VE สิบแปด มีหลายสีให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมใส่ขนาดไว้ให้เป็นตัวหนังสือแล้วกัน ท่านจะได้ ไม่ต้องมานั่งจำว่าขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ สิบห้าจุดห้า เซน คูณ สิบเอ็ด เซน ความหนารวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เซนนะ น้ำหนักเฉพาะตัว pouch เนี่ย หกสิบเจ็ด กรัม ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ VE สิบ เป็น Organizer Pouch แบบ เจ็ด Pocket เจ็ด Pocket ก็คือมีช่องภายในอยู่ เจ็ด ช่อง อ่า เป็นแบบนี้ Handheld มือถือแบบนี้นะ ตรงนี้เป็นช่องเอาไว้สำหรับเสียบ carabiner หรือ D-ring เข้าไปเพื่อจะเอาไปล็อกกับเป้กับกระเป๋า ใบใหญ่ของเราอีกทีหนึ่ง หรือจะคล้องสายสำหรับคล้องคอสะพายไหล่สะพายเฉียงอะไรก็แล้วแต่เราเลยซิป วาย เค เค เหมือนกัน วัสดุก็เป็นไนลอน ห้าร้อย ดี เหมือนกัน พวกผ้าข้างในนี่ก็เป็นเหมือนเหมือนกันครับ เป็น ripstop เหมือนกัน การเย็บการอะไรก็ปราณีตดีอยู่นะ ด้านในจะมีช่องแบบนี้ นี่ผมใส่ Petrify Fish แปดหนึ่งแปด เอาไว้ตัวนี้ใหญ่เลยนะ ไซส์ค่อนข้าง full size อ่ะ ก็ใส่ไว้ในนี้ได้หนึ่งอัน หรือว่าจะย้ายมาไว้ข้างนอกก็แล้วแต่แต่สะดวก แต่อันนี้ข้างนอกเนี่ยผมจะใส่ไฟฉาย Olight Mini เอาไว้แบบนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีมีดพับอันไหนสักอันหนึ่งเนี่ยนะในสองอันเนี้ยแล้วแต่ลักษณะของการเดินทางนะ ถ้าการเดินทางที่เราที่จำเป็นต้องใช้ปากกาบ่อยๆผมอาจจะเอา เอาปากกามาเสียบไว้ตรงนี้แทนนะครับเพื่อความสะดวกในการหยิบใช้งาน ถ้าเผื่อไม่ค่อยได้ใช้ปากกา แล้วก็ย้ายปากกามาไว้ข้างในแบบนี้ ก็จะพอดีนะปากกา Tactical Pen เนี่ยของ Nextool เก็บได้พอดี ไม่ได้ค้ำไม่ได้ทำให้เปิดลำบากเปิดยากอะไร นี้ไฟแช็กนะท่านเอาไว้ใส่อย่างอื่นก็แล้วแต่อันนี้ไฟฉายเล็ก อีกตัวหนึ่งติดไว้ สายชาร์จแบตแบตเตอรี่ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ หรือ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ ตามชนิดของไฟฉายที่เราใช้อะส่วนด้านหน้าเนี่ยผมก็คาดว่าจะใช้ Oclip Pro หรือว่าจะมาเหน็บที่ช่องนี้ก็ได้ ด้านหลังนี่จะไม่มีฟีเจอร์อะไรนะ นอกจากตัวคล้อง D-ring อันนี้เป็น Black Camo นะ Camouflage แต่ว่าจะออกเป็นดำซะมากกว่ามีเขียวติดมานิดเดียว เพราะว่าผ้าพวกนี้มันจะ สุ่มๆมานะ ใส่ได้อีก ใส่ได้อีก ใส่มีดเข้าไปได้อีกเล่มหนึ่ง แล้วก็ตรงช่องนี้เอาไว้ใส่บัตรเครดิตสำรองหรือถือบัตรเครดิตใบหลักก็ได้ที่เราจะต้องใช้จริงๆจังๆเนี่ยก็ใส่ไว้ในนี้ เดินทางไปไหนมีบัตรเครดิตมากกว่าหนึ่งใบก็แยกกันไว้คนละกระเป๋าคนละที่นะครับ มันหายจะได้ ยังมีตัวใดตัวหนึ่งที่ยังใช้ได้อยู่ เวลาปิดเข้าไปแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ดูตามที่เราถนัดแล้วกันนะฮะ จะเอาอะไรไว้ตรงไหนอะไรยังไงก็ ว่ากันไป ตัวไหนจะมีประโยชน์กว่ากัน ตัวไหนจะเหมาะสมกว่ากัน ก็ท่านต้องพิจารณาเองตามลักษณะงานของท่านเนาะ คงจะบอกแทนกันไม่ได้อะสำหรับสองตัวนี้ถึงแม้จะเป็นโมเดลเก่า แต่ว่ามันก็ออกมา ได้ตอบโจทย์ได้รองรับการใช้งานโดยทั่วไปแล้วเขายังมีรุ่นอื่นก็ลองเข้าไปดูรุ่นอื่นอีกมีเป็นสิบสิบรุ่นเลย โดยเฉพาะพวกในกลุ่มที่เป็น leather เป็นแบบหนังที่ใช้ติดกับเข็มขัดนะ มีน่าใช้หลายตัวมากเลย ราคาชัดเจนนะ จะว่าแรงมันก็ไม่แรงอ่ะ เพราะว่ามันถ้าเทียบตามวัสดุตามคุณภาพแล้วมันก็คนละเรื่องกับพวกร้อยกว่าบาทอยู่แล้วล่ะ ส่วนเรื่องการบริการหลังการขายอะไรนี่ผมยังไม่รู้เหมือนกัน เท่าที่ดูเขาก็ตอบทางเพจเขาก็ตอบไวดี response ช่วยเหลือดีเหมือนกัน สินค้าของ Viperade เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้สำหรับสนใจตัวไหนก็ลองเข้าไปดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ